จากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ตั้งคำถามให้คิดแสดงความเห็นกันเล่นๆว่าในวันนัดโอนที่ดินเนี่ยนะครับเราจ่ายเงินกันตอนไหนครับระหว่างข้อแรกเจอกันก็จ่ายเลยนะครับแล้วค่อยไปยื่นเอกสารทำธุรกรรมครับข้อสองครับยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินครับข้อสามครับให้ทำธุรกรรมเสร็จทั้งหมดได้โฉนดเสร็จเปลี่ยนชื่อเสร็จค่อยจ่ายเงินครับมาดูกันว่าจ่ายเงินขั้นตอนไหนเนี่ยใครต้องรับความเสี่ยงอะไรบ้างข้อหนึ่งเนี่ยผู้จะซื้อเสี่ยงที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าโอนไม่ได้เนี่ยด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ผู้จะซื้อเสียเปรียบสุดครับเพราะว่าจ่ายเงินไปแล้วแต่โอนไม่ได้หรือไม่ได้เรายังไม่รู้นะครับข้อสามรอให้ได้โฉนดก่อนแล้วค่อยจ่ายเนี่ยผู้ขายเกิดความเสี่ยงนะครับคือต้องผ่านกระบวนการโอนทั้งหมดจดทะเบียนหลังโฉนดเรียบร้อยแล้วค่อยจ่ายเงินความเสี่ยงเกิดขึ้นตอนนี้แหละครับคือมีคำถามว่าถ้าจดทะเบียนแล้วเกิดผู้ซื้อไม่จ่ายเงินจะเกิดอะไรขึ้นครับข้อสองนี่วินวินนะครับคือเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารทุกอย่างแล้วโอนได้พร้อมทำธุรกรรมก็ให้จ่ายเงินตอนนี้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับจากนั้นก็เป็นขั้นตอนการทำเอกสารทั้งหมดครับตั้งแต่การเซ็นสัญญาซื้อขายทดสิบสามการชำระค่าธรรมเนียมและภาษีต่างๆรวมถึงการจดบันทึกสารบัญจดทะเบียนหลังโฉนดด้วยนะครับใครอยากเช็คราคาซื้อขายที่ดินฝาก TaladTeedin ดอทคอม ไปด้วยนะครับ